สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกม The Last One นะครับผมใน patch ล่าสุดก็คือเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดสาม นะครับผมก็เป็น patch ล่าสุดของวันที่ แปดทับหนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง นะครับผมก็ในตัวเกม The Last One อ่ะเขาอัปเดตมาก็นานนะครับกว่าจะอัปเดตสักครั้งหนึ่งอัปเดตก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรมากนะใน patch นี้ก็มีรายละเอียดการอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะก็มีหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอินอะไรประมาณนี้ก็จะมีแอปอยู่สองตัวนะครับที่ใช้ในการล็อกอินก็คือ WeChat หรือว่า คิว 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 ผมสอนอยู่ใต้คลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับผมให้สมัครผ่านเว็บหรือถ้าใครสมัครผ่านเว็บไม่ได้ก็ให้สมัครผ่าน คิว คิว ที่ Play Store นะครับผมก็โหลด คิว คิว มาสมัครอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมส่วน WeChat ก็โหลดได้ Play Store เหมือนกันนะวิธีการเข้าระบบมันก็เป็นภาษาไทยนะครับผมลงทะเบียนก็เป็นภาษาไทยนะของ WeChat นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใน Play Store นะลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยทำไมผมไม่ลงทะเบียน WeChat ให้ดูก็คือ ไอ ดี ของผมคือลงทะเบียนไว้นานแล้วนะครับผมประมาณนั้นนะก็ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวระบบนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดตที่เขาเพิ่มเข้ามานะก็อย่างแรกที่เขาปรับปรุงเข้ามาในระบบก็คือระบบสภาพสภาพอากาศนะครับผมก็คือเขาจะแรนดอมสภาพอากาศสามสภาพอากาศนะครับผมก็พวกกลางวันกลางคืนแดดอะไรพวกเมฆหนาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมล็อกอินรายวันนะครับผมก็จะมีเกี่ยวกับพวกไอเป็นกิจกรรมร่มชูชีพอะครับผมเขาจะแจกเข้ามาด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวไปเล่นตัวตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคมาดูในส่วนของการอัปเดตต่อมาก็คือปรับปรุงการเชื่อมต่อตัวเกมให้ดีขึ้นนะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะประมาณนั้นนะครับผมปรับปรุงระบบการแรนดอมรถหรือว่าการเกิดของรถในฉากใหม่นะครับผมก็อย่างเช่นเราไปเจอรถในฉากครั้งแรกเราไปเจอรถในฉากตรงนี้อ่ะเราอาจจะครั้งที่สองเราอาจจะไม่เจอตรงนี้ก็ได้นะครับคือเขาปรับปรุงระบบการแรนดอมใหม่นะครับผมแล้วก็ปรับพวกสมดุลของรถก็คือเวลาเราขับรถมันโยกไปโยกมาหรืออะไรมีปัญหาเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์อะไรพวกนี้เขาก็ปรับปรุงผมไม่รู้รายละเอียดจริงๆว่ามันดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการเพิ่มสิ่งก่อสร้างเข้ามานะครับผมปรับปรุงพวกสิ่งก่อสร้างให้ดีขึ้นหรือให้ดูดีขึ้นหรืออะไรของเขานั่นแหละนะครับผมช่างเขามันช่างเขาแล้วกันนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นการแก้บั๊กนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปทดสอบกันนะครับว่าระบบตัวเกมจะเป็นยังไงมาในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมตั้งค่ากราฟิกก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายข้างล่างตรงข้างล่างซ้ายมือตรงนี้ก็คือเป็น low นะครับผมนี่ปุ่มล่างสุดนะครับผมข้างล่างตรงนี้นะเออตรงกลางก็คือ medium ขวาก็คืออะไรล่ะ ultra นะครับผมหรือ high นั่นแหละระบบก็จะมีอยู่สามโหมดนะครับผม solo duo นะครับผมแล้วก็ squad นะครับประมาณนี้ถ้าเพิ่มเพื่อนก็จะมีรายชื่อเพื่อนขึ้นมาเห็นไหมครับ ที่เหมือนหลายๆเกมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป test ในโหมดในส่วนของโหมดดูโอนะครับผมก็ชอบ test แบบพวกดูองดูโอหรือว่าระบบ squad มากกว่านะครับเพราะว่าทำไมผมถึงชอบ test ในโหมดนี้ก็คือเราจะได้รู้ประสิทธิภาพของตัวเกมด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็น caster หรือ cast เกมเก่งใดๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมารีวิวอัปเดตเกมหรือว่าทดสอบระบบให้ดูกันนะให้ชมกันอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันดูดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างตามความรู้สึกที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานไม่ใช่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานคือผมไม่ได้เล่นทุกเกมเลยแหละนะก็ส่วนใหญ่ก็จะมา ทดสอบตอนอัปเดตนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็อยากจะเล่นทุกเกมนะไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะครับผม โอเคเราก็มาอยู่ในส่วนของเครื่องบินนะครับ ประมาณนี้เนาะ แผนที่เหมือนแผนที่มันจะสวยงามขึ้นหรือเปล่านะครับ มีคน mark จุดไหม โอเคเดี๋ยว mark ตรงนี้นะไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะกระโดดลงกับผมหรือเปล่านะครับผม ก็รอดูนะ โอเค mark จุดสีม่วงๆนะครับผมรู้สึกว่าแผนที่มันจะสดใสขึ้น ใช่หรือเปล่า นะผมกระโดดละอ๋อเพื่อนไม่กระโดดอีก โอ้โหก็อุตส่าห์บอกอุตส่าห์ mark จุดบอกแล้วนะ นึกว่าไม่ลงนะครับผม โอเคลงตรงนี้แหละ นี่ครับผม ไม่รู้เขาบ่นอะไรนะ <laughs> ใจเย็นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะเกมเนี้ยโอ้โหคนลงเยอะมากแถวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟิกแบบสุดๆแล้วมันยัง lag หรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรโอ้โหทำไมมันลงกันเยอะจัง อืม ก็มีอาการกระตุก ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเออ ร่มเกมนี้แบบผมว่ามันลงค่อนข้างช้านิดนึงนะหรือ slow life นิดนึงนะครับ ดูดิ อ่า ลงไปครับผมลงไปลงไป แบบพอดีพอดีหน่อยโอเค อ่า ไม่ใช่ว่าผมตั้งค่ากราฟิกผิดนะผมก็แปลไว้นานแล้วผมก็ลืมนะแต่ผมว่าคิดว่ามันน่าจะ high นะครับที่ผมตั้งอยู่เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ปรับตัวกราฟิกลงหรือว่าไม่ได้ลบเกมนะก็ค่าเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปรู้สึกว่าการ control อะไรพวกนี้มันก็โอเคขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ เขายิงกันแล้วเหรอ โอ้โห เลือดลดไหมเนี่ย ไม่ลดนะครับโอเค รู้สึกว่าระบบ control ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราหาปืนมา test ก่อนนะครับผมว่า อ้าวปืนไม่มีเลยเฮ้ย ปืนไปไหนหมดนะครับ เอายิงกันละ เออ โอเค วิ่งครับผม วิ่งวิ่งวิ่ง ภาพตัวเกมเกมนี้มันก็ภาพมันสวยอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ชอบเกมนี้อยู่นะ แต่ว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ความรู้สึกก็คือเวลาจับคู่ดูโออ่ะ ปกติอ่ะมันจะช้ากว่านี้นะ ตอนนี้แบบโอ้โหเร็วมากนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ โอเคกระเป๋า นี่ครับ อืม จัดไปครับผม รู้สึกว่าเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นเกมของค่ายที่พัฒนา อาร์ วี นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ ก็ถ้าใช่ก็คือเป็นค่ายที่กำลังจะพัฒนา PUBG หรือ PUBG ที่หลายๆคนเรียกนะครับ โอเค วิ่งตามเข้าไป อันนี้ก็คือระบบวิ่งเร็วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า มันจะโอเคหรือเปล่านะครับ มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย มันโดนแล้ว ผมโดนใครวะ เลือดสีฟ้านะเกมเนี้ย โอเคนะครับผมถือว่า control อะไรก็ค่อนข้างโอเค ระบบการยิงมันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิงยากอะไรนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีโปรหรือเปล่านะเกมเนี้ย หลายๆเกมตอนนี้แนว Battle Royale โปรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค วงก็มาแล้วนะ เพื่อนเราอยู่แถวๆนี้ อื้อหือ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 อยู่ไหนวะ ผมหาหาคนที่ยิงผมไม่เจอ วิ่งก่อนนะครับผม หญ้าสีสดจริงๆนะเกมนี้ และที่ผมชอบของเกมนี้จริงๆผมชอบหญ้าที่มันพลิ้วไหวไปมานะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรถกันดีกว่า ว่ามันดูดีขึ้นไหมนะครับ ผมก็จะเทสระบบให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมไม่ได้เล่นจนจบเกมนะ เล่นจนจบเกมมันก็ใช้เวลาอัดจริงๆก็ใช้ก็อัดได้นะครับ แต่ก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้ว่ายังมีคนเล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เกมหลักๆก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ เกมนะที่เขาเล่นกันก็ Rule of Survivor นะครับ Survival Royale Night Out แล้วก็ Free Fire นะครับ ประมาณนี้เนาะ เกมหลักๆที่เล่นกันอยู่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวต้องรอ PUBG ออกมานะครับผม PUBG ของแท้ โอเค เดี๋ยวลองดูนะว่า control รถมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า ไปรับเพื่อนก่อน โอเค อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวขับไปที่เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนวะ ไปไป รู้สึกว่าการ control อะไรมันก็ค่อนข้างโอเคนะ นี่ครับ ชนได้ไหมเนี่ย เข้าไปเลย เลี้ยวครับผมเลี้ยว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 ชนไหมเนี่ย ชนได้ไหมเนี่ยชนไป โอ้โหไม่พังด้วย แล้วรถติดเลย แหมมันทำให้สมจริงเกินไปนะครับผมจริงๆน่าจะให้ชนให้พังนะรั้วอะไรพวกเนี้ย ถือว่าคันนี้บังคับง่ายอยู่นะครับ มาแล้วเพื่อนบอกมาแล้วมาแล้ว
我给你个药包，你下来，我给你药包。
เขาก็บ่นของเขาไปนะผมก็ไม่ใช่พูดภาษาจงภาษาจีนได้นะครับเพราะไม่ใช่คนจีน
哎哎，你都死了，
ไป อ่ะ
前面有人。
คือเกมเนี้ยเวลาขับรถสองคนอ่ะมันมันไม่ได้กระโดดแบบเกมอื่นๆนะครับผมถ้าใครเคยเล่น Survivor Royale หรือว่าพวก Night Out อะไรแบบเนี้ยเวลาขับรถอะไรแบบกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ โอเค เนี่ยดูสึกรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะครับเออ เกมนี้รีวิวในแท็บ
给你药包，你快拿药包。
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดนด่าเยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของนิดนึงนะครับ โอเคพยาบาลมาแล้ว เนี่ยตอนนี้มันเขาทำมาดูดีขึ้นนะก็เป็นผ้าพันพงพันแผลใช่ไหม เออ เขาบ่นอะไรผมไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าทำไมผมถึงรู้นะมันมีชื่อใหม่ขึ้นมานะครับ อืม กระเป๋าเลเวลหนึ่งเลเวลสองผมดูไม่ออกอะเกมเนี้ย โอเค สองเลยนะ อืมพยาบาลอีกสักนิดนึงนะครับผม โอเคเหมือนเพื่อนมันจะเรียกผมด้วยป่ะ หาของฟาร์มครับผมฟาร์มไปฟาร์มไป ไม่มีคนแน่นอนตรงเนี้ย เนี่ยดูดิพวกแสงอาทิตย์แสงในเกมอะเกมเนี้ย สวยนะครับผมไม่ใช่ไม่สวยโอเค นี่ครับผม นี่ได้ของใหญ่ครับผม จัดไปจัดไปเออ มีพวกดาบสมุลงสมุไรอ่ะ <laughs> จะโหดไปละ โอ้โหปืน เอ็ม สิบหก ครับผม เอ็ม สิบหก มาแล้ว ลูกกระสุนเต็ม อันนี้ก็จะเป็นของนะครับผมในตัวเนาะอยากทิ้งอะไรก็ทิ้งเดี๋ยวทิ้ง นี่ครับผมประมาณนี้เราจะเก็บลูกกระสุนปืน โอเค อ่ะเก็บไม่ได้ละ เพื่อนสตาร์ทรถแล้วนะครับผมโอเควิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมีคนมาครับผม โอนไปไกลแล้วอะ เนี่ยตอนนี้ระบบอะไรมันโอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่นะ เออบอกเลยไม่ได้แย่นะครับ ใครที่แบบหาเกมภาพสวยๆแล้วแบบเบื่อเกมอื่นๆก็ลองจัดเกมนี้ดูได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะโอเคไปครับผมขึ้นขึ้นขึ้น นี่ครับผมก็เล่นแนว Battle Royale หรือว่าเล่นเป็นทีมแบบนี้แบบคนไม่รู้จักผมว่าอย่าไปเกรียนเขาเลยนะ นะ <laughs> มันไม่ไม่ค่อยสนุกใช่ไหมไปเกรียนเขา ไปครับไปไปไป ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ยจำนวนคนผมมันมีตัวเลขอัดวิดีโอมันบังอยู่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจำนวนคนมันเหลือเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดนะครับผมเออเห็นไม่ชัดนะ ไปไปไป นี่ครับผม โอเคงั้นก็ผมก็ฝากตัวเกมนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ